ช้าก่อนน้องๆก่อนที่จะไปดูคลิปพี่มีร้านขายรหัสเกม ROV มาแนะนำเพจแอดมินต้น TP7 เพจมีผู้ติดตามถึง 170,000 คนรับซื้อและขายรหัสเกม ROV ปลอดภัยไม่โกงใครที่กำลังหา ID คุ้มๆพร้อมเล่น rune ครบ rank คอน skin แล้วสวยๆราคา ID เริ่มต้นเพียง30 บาทแนะนำเพจนี้เลยนะครับผมนะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับผม สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็อยู่ผม SeeKerTV นะวันนี้ก็อยู่กับเกม ROV นั่นเองนะครับผมเนี่ยผมก็มีงบอยู่300คูปองนั่นเองนะวันนี้ผมก็จะมาเล่นกิจกรรมนะครับผมเป็นกิจกรรมจริงๆก็น่าจะมานานแล้วแหละแต่ว่าผมเพิ่งเห็นนะครับผมนะก็ เอาจริงๆก็เห็นแล้วแหละแต่ว่าไม่ค่อยสนใจนะแต่ว่ามันเขาเรียกอะไรมันค่อนข้างจะดูแพงเกินไปหน่อยนะ9คูปองเลยนะแล้วก็นี่เป็นกิจกรรมใหม่นะ15คูปองแม่งดูแพงมากนะแต่ว่าไอ้กล่องพิเศษนี่คือแบบว่ามันเราสามารถที่จะได้เขาเรียกหมวกซานต้านะที่จะแบบเอาไปแลก skin ได้นั่นเองนะอันนี้ก็แบบน่าสนใจมาเหมือนกันนะครับแล้วก็จะมีโปรโมชั่นแบบ10กล่องแค่49คูปองนะครับผมนะเดี๋ยววันนี้ผมจะมาเปิดกล่องอันนี้กันดีกว่านะแพ็คกล่องคริสต์มาสนั่นเองนะครับผมนะก็ไม่พูดทำเพลงนะเปิด10กล่องเลยก็แล้วกันนะครับผมนะเดี๋ยวเจนเดี๋ยวดูก่อนนะว่ามันได้อะไรบ้างนะครับผมนะก็จะได้แบบ กรอบรูปที่แบบเปลี่ยนเองได้นะคือแบบเท่มากนะดูดิเห็นปะเปลี่ยนอันนี้เท่อยู่นะผมว่าเป็นกรอบรูปของเฮเลนเหรออันนี้แล้วก็จะได้ของมูลาดนะครับแล้วก็ตัวของ ไวเลตตัวนี้นะไวเลตย้อมแมวนะครับผมแล้วก็หมวกคริสต์มาสนั่นเองนะครับผมนะก็เอาจริงว่าผมอยากได้หมวกอันนี้หมวกคริสต์มาสอะหมวกซานต้า100มากกว่า skin อีกนะครับผมนะหรือว่าอยากจริงๆก็อยากได้โปรไฟล์ด้วยนะโปรไฟล์มันแอบเท่อยู่เหมือนกันนะฮะโอเคเดี๋ยวไปดูดีกว่านะว่าผมจะได้อะไรบ้างนะครับนะซื้อเลยนะครับ10กล่องนะตรงนี้ก็ ประเดิมไปเลยมา10กล่องแรก เปิดเลย โอ้โห ไอ้เหี้ยกูจะร้องไอ้สัตว์เลย10กล่องมึงให้กู10หมวก ไอ้เหี้ย เฮ้ย หมวกละอันเนาะ ไอ้เกือบร้องเลยเฮ้ยแล้วเดี๋ยวผมขอเนี่ยไปดูแป๊บนึงว่า โอ้โห ผมขอเนี่ยไปดูแป๊บนึงว่าไอ้หมวกคริสต์มาสเนี่ยมัน มีอะไรน่าสนใจบ้าง50โอ้ขั้นต่ำก็50ได้ตูเลนแล้วก็ยอรี่ยอนนี่เท่นะผมอยากได้ยอนวะเอาจริงปะ ยอนแล้วดูดิขึ้นมาอัพเป็น50เอ้ยเป็น70เป็นนาตาย่าคริสต์มาสกับ ซานต้าคริสต์มาสบัตเตอร์ไฟโอ้ก็ได้อยู่นะแล้วนี่คืออะไรอ่ะ กรอบโปรไฟล์ของอะไรอ่ะ ไอ้เหี้ยทำไมมันใช้500เลยโคตรแพงแล้ว Extreme อ๋อ อ๋อ3 skin เลย อ๋อโอเคโอเคเข้าใจละอันนี้คือแบบเปิด3 skin เลยนะครับผมนะฮะ เชี่ย โอเค ให้ประกอบโปรไฟล์นี่มันดูแพงอย่างวะ golden มันก็ไม่ได้สวยนะเอาจริงปะ เออเนี่ย ได้3กรอบนี้อ๋ออันนี้คือได้3กรอบนี้แต่ว่าถ้าเป็น Extreme นี่คือได้ skin 3อันนี้ทุกคนใช่ปะ เออ เนี่ยได้ skin โอเคฮะเดี๋ยวไปสุ่มมันดีกว่า โอ้โห ผมแค้นตรงที่ว่ามึงให้กูแค่3อันแค่นั้นเองเหรอวะโอเคฮะเดี๋ยวเปิดดีกว่านะครับผมนะกล่องละ9คูปองนะครับวันนี้ก็งบน้อยเช่นเคยนะครับผมนะก็จะซื้อทีเดียวให้หมดเลยนะครับแล้วก็ไปเปิดในคลังเนาะ โอ้โห ได้ประมาณ30กล่องนะตอนนี้ โอเค ไปเปิดในคลังเอ้ยอย่างน้อยได้มาสัก100อ่ะคือแบบเกิดเลยอ่ะได้100อ่ะ โอเค กล่องแรกไปก่อน อย่างน้อยได้50กล่องก็ได้นะผมว่านะโอ้โหแซนต้า1ผมขอได้ดู rate ก่อนได้ไหม โอ้โนแซนต้า1 ถึง 10ใบโอกาส 99.39% 1 ถึง 10 นะไอ้เชี่ย แล้วทำไมมันมาแค่1อ่ะ ไอ้เหี้ยกูว่าไม่ใช่ละ โอ้โห1ใบอีกแล้วเฮ้ย โอ้1ใบอีกแล้วเกินเฮ้ยอย่างนี้ผมได้30ใบเองนะเนี่ย30-40ใบ แล้วผมก็แลกอะไรไม่ได้อะนี่ เฮ้ยอย่างน้อยคลิปนี้ผมต้องได้ skin ดิ โอ้โห เฮ้ยทีละใบจริง เฮ้ยอะไรจะขนาดนั้นน่ะ เฮ้ย กูว่าไม่ใช่ละไอ้เหี้ยโอกาส skin นะครับนะได้ 0.40 เปอร์เลยนะ มาเปิด5ใบมา ไอ้เหี้ยก็ได้5ใบจริงไอ้เหี้ยมันได้กล่องละใบเหรอเนี่ย5ใบไป โอ้ย เฮ้ยกูว่าไม่ใช่ละ อย่างน้อยมึงได้2ใบมาก็ยังดีเว้ยเอาจริงว่าตอนเนี้ย ไอ้เหี้ยมันโอ้โห1เนี่ยมันบอกว่า1 ถึง 10ใบอ่ะมันจะมีโอกาส1 ถึง 10ใบแต่แม่งได้แต่1หรือมันเขียนผิดว่ามันได้เขียนแบบว่า1ใบ ไอ้เหี้ย2ใบอ่ะ เอ้ยไม่ใช่2ใบ2กล่องอ่ะ โอ้โห2กล่องก็คือได้แค่2ใบกล่องละใบจริงๆว่ะ เฮ้ยกล่องละใบจริง เฮ้ยมึงตลกละเนี่ย ไอ้กิจกรรม เฮ้ย 3ใบอะ เพิ่มมาสัก5ใบโอ้โหเฮ้ยผมว่าแม่งกล่องละใบไว้กิจกรรมเฮียเนี่ยเอาจริงวะ ไอ้เชี่ยไม่ใช่ละ เชี่ยกูไม่ใช่ละไอ้แป๊บนึงนะผมไปดูผมว่าผมต้องอ่านอะไรผิดแน่ๆเลยวะ นี่ มันมี1ใบแล้วก็มี2ใบมี5ใบแล้วก็10ใบ30ใบ50ใบ100ใบ แล้วมึงออกแค่1ใบ2ใบไม่ยังไม่ออกเลย ไอ้มึงเวอร์เกินเอาจริงๆปะ เอ๊ะกิจกรรมนี้ผมบอกเลยว่าไม่คุ้มนะครับผมนะฮะ เชี่ย มาดิ100ใบ ผมมาทีดิ โอ้โห เชี่ยพวกไม่ใช่ละโอ้โหมาอันนี้ผมเหลือ5กล่องสุดท้ายอ่ะผมจะเปิด5กล่องเลย ไอ้เชี่ยขอสัก10ใบก็ยังดีมะ โอ้5ใบไอ้เหี้ย เฮ้ย ไม่เกินอันนี้เกินอันนี้เกินไปจริงผมบอกเลยว่าไม่มีอะไรที่แบบ ผมคิดว่าไม่คุ้มขนาดนี้ละ ใครได้ใครมีโอกาสได้เยอะกว่านี้มั่ง โอ้ยซื้อได้ซื้อได้ เชี่ยโอ้ 5,000 โอ้ยตังก็ไม่มีกู ซื้อเลยโอเคเดี๋ยวไปดูดีกว่าว่าผม แลกอะไรได้บ้าง อุ้ยมี50ใบพอดีเลยโอ้โห มาอย่างไรคลิปนี้ผมก็ได้ skin ว่ะผมว่าผมจะเอายอนนะ ยอนน่าจะเท่สุดนะมันหล่อเดียหล่อสุดแล้วปะผมว่า เดี๋ยวฉีก็น่ารักนะจริงๆปะ เชยแต่ผมไม่ค่อยเล่นดิ เปอร์เซ็นต์ในนี้ที่ผมได้เล่นเยอะสุดก็คือยอนอะ เอายอนดีกว่าปะเชี่ยอย่างนั้นก็ได้ skin วะ ไอ้เหี้ยเอ้ย เฮีย โคตรเท่ โอ้โหแม่งหล่อจริงนะ skin นี้ผมบอกเลย โอเคนะเอาว่าสำหรับคลิปนี้นะก็ต้องลาไปก่อนกันแล้วกันนะครับผมนะผมบอกเลยว่าเจ๊งนะครับผมนะจริงๆมันก็ถามว่าเจ๊งไหมมันก็ไม่ได้เจ๊งนะเพราะว่าได้ skin ยอนมานะครับแต่ว่าถ้าในแง่ของการเปิดอะเจ๊งนะครับผมนะเพราะมันแบบ มันได้ทีละกล่องอะมันเกินไปจริงเว้ยอันเนี้ย ได้กล่องละใบจริง มาเหลือ5คูปองมา โอเมนมาดิ โอเมน ทำให้คลิปนี้กูคุ้มหน่อยเพื่อน โอเคไม่ได้ละ <laughs> โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะต้องลาไปก่อนกันแล้วกันนะครับผมนะฮะบายครับผม